เครื่อง พี ซี ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ รอ supply ก็เกือบเดือน ก็ไม่ถึงเดือนอะน่าจะอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ประมาณนี้ เคมกลับมาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับ ไปเปิดเครื่องกันเลย จากที่ช็อต ซี พี ยู ช็อตเมนบอร์ด ช็อต supply ช็อตเกือบทุกอย่าง อันนี้เราก็เปิดเครื่อง กันเลยนะครับ ไฟเข้าเรียบร้อย ไป สวิตช์เปิดติด เคสตู้ปลานะฮะตัวเนี้ย สีขาว แล้วก็มีไฟ RGB นะฮะ กล่องไฟ RGB นะครับ เปลี่ยนไฟ auto นะฮะ อันนี้ ไอ ห้า Gen สิบสอง นะฮะ ดี อาร์ ห้า นะครับ โอเค เข้าหน้าบูธ เข้าหน้าบูธเรียบร้อย กดยังไงก่อน อ่า ขึ้นหน้าบูธเรียบร้อยนะฮะ ขอ ไอ ห้า Gen สิบสอง เอฟ นะฮะ ไม่มีการ์ดจอใน ซี พี ยู นะฮะ ต้องใช้การ์ดจอแยกนะครับ แรม สามสิบสอง นะฮะ ตัวนี้ ดี อาร์ ห้า นะครับ โอเค เรียบร้อย สีสันสวยงาม นี่ไปเปิดด้านบนนะ นี่ครับ งัดออกไปเลย ครับ นะฮะ ไฟสวยๆ โอเค เรียบร้อย มีที่ค้ำการ์ดจอด้วยนะฮะ ใส่ไฟด้วย โอเค เรียบร้อยครับ เก็บงาน ส่งเครื่องครับผม ไฟจะเป็นออโต้นะฮะ ปรับเองนะฮะ อันนี้ต้องไปโหลดโปรแกรมมา ไล่ไฟเองนะฮะ RGB นะฮะ โอเค สวยงาม